สวัสดีครับผมกินเที่ยวเดี๋ยวกลับเช้านี้อยู่ที่บ้านปางคอครับ เวลาก็ประมาณแปดโมงสี่สิบนะครับ วันนี้ก็มาเจอขนมขนม น่ากินทีเดียวนะครับน่ากินทีเดียว แต่วันนี้จะรีวิวตัวหนึ่งนะข้าวหลามครับผม ก็วิ่งมาหลายจังหวัดนะ เจอข้าวหลามช็อตข้าวหลามบอกยาวบอกเล็ก แต่วันนี้จิ๋วมาก ป้านี่เรียกข้าวหลามอะไรอ่ะ มีชื่อเรียกมันไหมข้าวหลามจิ๋วข้าวหลามอะไรเงี้ย ข้าวหลามอันน้อย ข้าวหลามอันน้อยนะครับผม มีอยู่ห้าอัน เดี๋ยวผมเหมาหมดเลยแล้วก็จะลองรีวิวกันดู มัดด้วยตอกธรรมชาติธรรมชาติครับอันทุดง ลองสักอัน เดี๋ยวผมรีวิวเองวันนี้
เป็นไงโด่งเป็นไงก็ท่าไหม เล็กดีจังนะ
กำลัดมือนะข้าวหลามถ้ากินเราต้องปอกเปลือก
お前はもう死んでいる。何？
บีบเปลือกมันก่อนให้มันแตกแตกมีถั่วดำด้วย ฉีกครับผมฟ้าบโอ้โหร่อนด้วยครับผมนี่ นี่ ร่อนครับร่อนนะร่อนครับ โอ้โหเนื้อแน่นครับอ่าต่างกันหลายที่นะที่ข้าวหลามมีอยู่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเป็นหัวจุกนะครับ <laughs> ได้พาทิ้งนะแค่มาเจอแล้วมันเต็มดี ฟ้า นี่ ก็น่ารักครับเต็มอิ่มน่าจะประมาณสามดุ้น อืมไม่หวานมาก นุ่มถั่วดำนี่กรุบกรุบก็สุกนะครับสุก อืมรสชาติดีครับเยี่ยมยกนิ้วให้ครับข้าวหลาม บอกน้อยของจังหวัดแพร่ครับผม
บ้านอะไรนะพี่บ้านอะไรนะ
บ้านอะไรเนี่ยลืมแล้วป่ะ ปลาคอเจ้า อืม กินที่เดียวกับอีกหนึ่งเมนู นี่ ก๋วยเตี๋ยว หมู เส้นบะหมี่ครับบ้านปางค้อเหมือนเดิม ดูลูกชิ้นกันก่อนเลยนี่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  เอ็น ลูกชิ้นเอ็นนะครับ หมูเด้งด้วยหมูเด้ง มาเติมกัน
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิม
อุ้ยมาตบท้ายด้วยมะนาวนี่บีบเข้าไปครับแป๊บ นะครับพอคนเข้ามาแล้วเนี่ยรูปร่างเป็นไง แค่เห็นก็อร่อยแล้วครับยังไม่ต้องชิมเลย โอ้โหตรงนี้ต้องมีสอง โหกลิ่นหอมมะนาวฟุ้งขึ้นมาเลยครับผม ครับบะหมี่ชามครับ กินแล้ว
โอ้
อื
โอเคพี่เป็นไงพี่รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ม
อืม
มะนาวสดเตะจมูกเลยอ่ะ คือหมูเด้งเนี่ย นุ่ม หิวครับ